สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ ที พี Channel วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการกลับหน้าไม้ในกีฬาฮอกกี้นะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ในการเล่นกีฬาฮอกกี้นะครับ ผู้เล่นนะครับจะสามารถใช้ได้เฉพาะหน้าไม้ด้านแบนนะครับในการบังคับลูกครับ ถ้าลูกโดนหน้าไม้ด้านนูนหรือด้านหลังของไม้เนี่ยจะถือว่าผิดกติกานะครับครับ ซึ่งในการที่เราเนี่ยจะเล่นลูกจากทางขวามาทางซ้ายเราสามารถทำได้ง่ายครับ แต่ถ้าเราจะเล่นจากทางซ้ายมาขวา เราต้องกลับหน้าไม้นะครับ เพื่อให้ด้านแบนเนี่ยไปบังคับลูกครับ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับครับ ในการฝึกนะครับเราจะ จับไม้ในท่าท่าเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็จะใช้มือซ้ายนะครับ หมุน หมุนข้อมือครับ ให้หน้าไม้ด้านแบนนะครับ มาอยู่ทางด้านขวา แล้วก็จะ แล้วก็จะพลิกข้อมือหมุนข้อมือนะครับ กลับมาให้อยู่ในลักษณะเดิมครับมือซ้ายของเราเนี่ยครับจะเป็นตัวควบคุมไม้ครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ หมุนข้อหมุนข้อมือซ้ายครับ ให้หน้าไม้ด้านแบน กลับด้านมาอยู่ด้านขวาครับ จากนั้น ให้เราเนี่ยหมุนข้อมือกลับมาอยู่ในลักษณะเหมือนเดิมครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเกิดความชำนาญครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรา สามารถพลิกหมุนข้อมือของเราจนเกิดความชำนาญแล้ว เราสามารถ พลิกพลิกหน้าไม้ข้ามลูกได้ครับ โดยขั้นตอนเหมือนเดิมครับ หมุนข้อมือซ้ายครับ ข้ามลูกมาในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็หมุนกลับมาในลักษณะเหมือนเดิมครับ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเมื่อเราเกิดความชำนาญแล้ว เราสามารถเล่นกับลูกได้ครับ ซึ่งลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เราจะพลิกมาแล้วเราหยุดก่อนหนึ่งจังหวะ แล้วก็ดันกลับมาครับ ครับ และนี่ก็คือวิธีการฝึกการพลิกหน้าไม้ในกีฬาฮอกกี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ